โอเคนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราพามาชมเขาเรียกว่าตัวเบรก Endless นั่นเองนะครับผมมาจากประเทศญี่ปุ่นแดนประดิบนะครับก็ที่เราเห็นอยู่นี้เราจะบอกตัวเริ่มต้นกันก่อนนะครับของเบรก Endless เราบอกคร่าวๆเกี่ยวกับให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันมีรุ่นไหนยังไงบ้างนะครับที่สามารถสั่งกับทางเราได้นะครับตัวแรกสุดเดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูนะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น เอส หก นะครับผม เอส หก เนี่ยจะเป็นปั๊มสีน้ำเงินก็คือเป็นตัวเอกลักษณ์ของเขาเลยที่ลูกค้าใส่กันเยอะมากแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่ในพวกรถญี่ปุ่นพวก Honda พวก Accord หรือพวกแบบว่ารถรถญี่ปุ่นทั้งหลายนะครับที่ใส่กันเยอะๆเพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นก็คือจับต้องได้อยู่ประมาณแสนห้าแสนกลางๆนะครับหรือว่าจะเป็นตัว เอส หก ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัว เอ็ม หก เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะครับ เอ็ม หก เนี่ยเขาเรียกว่าตัวปั๊ม ตัวปั๊มของลูกสูบเลยครับจะเห็นชัดกว่าตัว เอส หก เอส หก เนี่ยตัวตัวปลายตัวป้ายด้านหน้าเนี่ยก็จะบังตัวลูกสูบแต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม หก เนี่ยก็จะเห็นตัวลูกสูบเป็นเขาเรียกว่าสามอันชัดกว่า ชุดเริ่มต้นก็อยู่ประมาณแสนหกห่างต่างกันประมาณแสนหนึ่งนะครับแสนห้าแสนหกประมาณนี้ เอส หก กับ เอ็ม หก นะครับ ต่อมานะขึ้นมาก็คือตัวนี้เลยที่เรากำลังจะติดตั้งให้ลูกค้านะครับผมก็กำลังจะใส่ในตัว BMW นะครับผม จี ยี่สิบ เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ แอล ซี ไอ ตัวล่าสุดนะครับอันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่า Racing Mono หก นะครับผมใส่ด้านหน้าส่วนด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่า Racing Mono หก อาร์ นะครับก็เป็นตัวหก pot ทั้งคู่ทั้งหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกจานหน้าเป็นสี่ร้อยมิลส่วนด้านหลังเป็นสามร้อยแปดสิบนะครับพร้อมฮับกลางเป็นสีทองนะครับผมจานตัวเอกลักษณ์ของ Endless นะครับก็จะเป็นตัว E slit slit นะครับ E slit โอเค อ่ะในชุดมีอะไรมาบ้างนะครับก็จะบอกคร่าวๆก็จะมีมาทั้งครบเซตเลย มีสายถักนะครับเป็นของ Endless นะครับมีตัวการ์ด Clarify นะครับว่าเป็นออกมาจากเอ่อ Endless โดยเฉพาะมีตัวเลข tracking number นะครับมีออกมาทั้งหมดว่าส่งออกมาวันไหนวันที่เท่าไหร่นะครับก็มาพร้อมแฟ้มแบบนี้เลยครับแบบครบเซตกล่องนะครับต้องดูนี่กล่องสีขาวมีภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ภาษาจีนนะครับต้องเช็คด้วยนะครับผมว่ามันของแท้ไหมที่เราขายของแท้ทั้งหมดนะครับผมผ้าเบรก เป็นสีเอกลักษณ์ของเขานะครับ Endless สีฟ้านะครับเบรกก็ยาวๆเลยครับหนามากๆนะครับก็คือสามารถสั่งได้ทุกตัวสำหรับที่นี่ Autobahn นะครับเรามีจำหน่ายทั้งหมดแต่ว่าลูกค้าเราเลือกเป็นตัว Mono หก เขาเรียกว่า Racing Mono หก กับ Mono หก อาร์ นะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ใน จี ยี่สิบ เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ กันแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าตัว Endless นะครับที่เขาทำมาเนี่ยมันสวยงามมากน้อยแค่ไหนประสิทธิภาพเขาดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามารีวิวกันครับฝากช่องไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ เข้ามาติดตามผลงานของเรานะครับเรามีเบรกทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วก็มี Endless จำหน่ายสำหรับรถ บี เอ็ม เรียบร้อยนะครับขาตรงรุ่นนะครับผมอันนี้เรามีเขาเรียกว่าเป็นแคตตาล็อกนะครับ ที่จริงก็ โชว์รูปไปดูระดับหนึ่งแล้วแหละนี่ เห็นไหมเขาให้มาเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ เมื่อกี้ผมก็แปลเรียบร้อยนะครับ ก็เท่าที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะใครอยากดูติดตามผลงานนะครับก็ช่องทางเดิมนะครับ เป็นใน Facebook Instagram นะครับ YouTube Channel หรือว่าจะเป็น TikTok Autobahn เวบัก Thailand นะครับ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเบรก Endless ทั้งหมดของเราทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมเราก็สามารถทำได้หมดสั่งได้หมดนะครับ ก็ใน ไลน์ แอด แอด Autobahn เหมือนเดิมเลยครับ ตามนี้ครับผม